สวัสดีค่ะ วันนี้เป็นภาคต่อนะคะ ในการที่เราจะเรียนรู้ร่วมกันนะคะ ในเรื่องของโมเดล เจ็ดสิบ ยี่สิบ สิบ โมเดลนะคะ หลังจากที่คลิปที่หนึ่งพี่หนิงได้แนะนำให้เรารู้จักเรื่องของ เจ็ดสิบ ยี่สิบ สิบ โมเดล เรื่องของการเรียนรู้ของการพัฒนาพนักงานไปแล้ว คลิปที่สองที่พี่หนิงได้แนะนำไปคือถ้าเรามี competency หรือความต้องการนะคะที่จะพัฒนาเอ่อที่จะพัฒนาขีดความสามารถของน้องๆ เราจะต้องทำยังไงนะคะว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ เรื่องของทำให้น้องเกิด experience ในการทำงานจริงนะคะ แล้วก็ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ คือคุณต้องทำหน้าที่เป็นโค้ชและเป็นพี่เลี้ยง แล้วก็อีก สิบเปอร์เซ็นต์ คุณต้องทำหน้าที่ในเรื่องของการจัดตารางเวลาให้น้องได้เรียนรู้นะคะ ได้รับความรู้ในห้องเรียนหรือ online training ก็ได้ หรือรูปแบบไหนก็ได้ที่ทำให้เขาได้พัฒนาตัวเองนะคะ ที่เป็นถือว่าเป็นเป็นการจัดที่เป็น classroom training นะคะ เป็นการให้เติมความรู้กับน้องๆ ทีนี้ช่วงสุดท้ายของคลิปนี้นะคะ พี่หนิงจะมาพูดถึงว่าแล้วเราจะแนะนำน้องในรูปแบบเหล่านั้นไปแล้วเนี่ยค่ะ ในฐานะที่เราเป็นหัวหน้า เราควรจะมีการติดตามประเมินผลน้องยังไงนะคะ จะสังเกตว่าถ้าเป็นการอบรมนะคะ เราคงคุ้นชินอยู่แล้วล่ะค่ะ อาจจะมีการติดตามโดยการวัดความรู้เนาะ ก่อนเรียนหลังเรียนนะคะ เรียกว่า pre-test post-test หรือการวัดทักษะใช่ไหมคะ การวัดทักษะก็เช่น เราอาจจะให้น้องมาทำงานชิ้นหนึ่งให้หรือมาทำการขายให้เราดู แล้วก็ดูว่าน้องสามารถทำได้ดีมากน้อยแค่ไหน เราในฐานะหัวหน้าก็ประเมินทักษะตัวนั้นของน้อง หรือในแง่ของการติดตามเรื่องของพฤติกรรมนะคะ เมื่อน้องไปอยู่หน้างาน เช่นน้องเป็นพนักงานขาย น้องอยู่หน้างาน น้องเดินหาลูกค้าไหม น้องคุยกับลูกค้าได้ดีไหม อันนี้คือวิธีการติดตามประเมินผลในเรื่องของความรู้นะคะ อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ คือหน้าที่ของโค้ช หน้าที่ของพี่เลี้ยง ต้องบอกว่าอันนี้เป็นเรื่องของการดูแลเรื่องพฤติกรรม การสร้างแรงบันดาลใจ การสร้างแรงจูงใจให้น้องพัฒนาตัวเอง หัวหน้าต้องเน้นการพูดคุยในเชิงของการเป็นที่ปรึกษานะคะ หรือการใช้กระบวนการโค้ชให้ให้ประสบความสำเร็จมากขึ้นนะคะ น้องจะได้รับการเรียนรู้นะคะ ผ่านการทำงานจริงนะคะ คือ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือเอ่อมีหัวหน้านะคะ มีพี่ร่วมงานนะคะ หรือใครก็ได้รอบตัวที่มีความรู้ความสามารถที่จะช่วยน้องในการเป็นพี่เลี้ยงแล้วก็เป็นโค้ช ส่วนอีก สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ค่อยจัดเวลาให้น้องได้เรียนรู้ในห้องเรียน หรือเรียนรู้ผ่านออนไลน์ และจริงๆแล้วค่ะ รูปแบบของการพัฒนาตัวเองที่ดีที่สุดนะคะ ก็คือน้องควรจะเลือกพัฒนาตัวเองในสิ่งที่น้องชอบนะคะ จะสังเกตว่าใน สิบเปอร์เซ็นต์ น้องอาจจะอ่านหนังสือนะคะ หรืออาจจะใช้วิธีในการเข้าไปอยู่ในกลุ่มคนต่างๆ หรืออะไรก็ได้ค่ะ ที่ทำให้น้องได้รู้สึกว่าตัวเองได้พัฒนาตัวเองมากขึ้นนะคะ เพราะงั้นนี่คือสิ่งสำคัญค่ะ ที่พี่หนิงอยากมาฝากบอกค่ะว่า ถ้าคุณเห็นว่ารูปแบบการเรียนรู้แบบ เจ็ดสิบ ยี่สิบ สิบ โมเดล จะช่วยทำให้คุณในฐานะหัวหน้างานพัฒนาน้องได้เต็มที่ อย่าลืมลองจัดเวลาที่จะทำให้น้องเกิดกระบวนการการเรียนรู้แบบนี้นะคะ ถ้าคุณคิดว่าคลิปนี้นะคะมีประโยชน์นะคะ พี่หนิงฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามนะคะ ที่กระดิ่งด้านล่างนี้นะคะ เพื่อเราจะมาเรียนรู้ในการพัฒนาตัวเองและพัฒนาน้องๆร่วมกันค่ะ สวัสดีค่ะ